แล้วพอกูทำงานเสร็จ เก็บทุกอย่างทำความสะอาดล้างครัว เช็ดเตาซักผ้า ขึ้นรถเมล์กลับบ้านถึงบ้านเที่ยงคืน นิ้วล็อกมือชา เริ่มอยากเป็นแพทย์หญิงกิติพร ไม่ได้ ไม่ได้ กูเป็นนักแสดง กูต้องได้ออสการ์มึงอย่าลืมเป้าหมาย มึงอย่าลืมเป้าหมาย เฮ้ย แต่ป้าเป้าเขาก็รักกูนะ ให้ยาหมองกูมากระปุกหนึ่งมาทามือ พ่อสอนอย่าปฏิเสธของฟรี แต่ว่าเห็นกูทอดไก่ทอดปอเปี๊ยะได้ชั่วโมงละ13 เหรียญเนี่ย กูทำวันละ10 ชั่วโมงนะ อาทิตย์ละ6 วัน มึงคูณ แล้วคูณ30เดือนเดือนหนึ่งกูได้เกือบแสนได้บาทไทยนะเว้ยเฮ้ย กูก็แบบอ่ะมีงานมีเงินเดือนแล้ว แต่ที่ LA นี่ก็คือเป็นประเทศที่แม่ง แพงเป็นอันดับ2ค่าครองชีพแพงเป็นอันดับ2ของประเทศ มันก็ต้องแบบว่าเอ้ยใช้จำกัดจำเขียนนิดนึง เพราะว่าไอ้ที่แพงที่สุดเลยเนี่ย คือบ้าน อพาร์ตเมนต์ที่ LA นี่เดือนหนึ่ง35,000มัดจำอีก70,000กูจ่ายไป ถ้ากูจ่ายไป เหลือเงิน30,000 30,000อยู่ที่นู่นแม่งเหมือนมี3,000 บาทนะ แล้วกูก็แบบเอ้ย กูจะแดกอะไร กินดินเหรอ กูก็แบบไม่ได้ กูเรียนเก่งขนาดนี้ กูจะต้องสู้ กูจะต้องมี mission กูจะต้องได้รางวัลออสการ์ กูจะต้องหาบ้านถูกบ้านฟรี กูก็หาบ้านเลย หาบ้าน เจอโพสต์รับคนทำความสะอาดแลกที่อยู่ฟรี พ่อสอนว่าอย่าปฏิเสธของฟรีกูไปเลย ไปถึงเจอเด็กหนุ่มใส่สูทผูกไทบ้านหลังใหญ่ไฮโซมึงเป็นอพาร์ตเมนต์แบบมีทีวีจอใหญ่ Wi-Fi ปรินเตอร์ มีห้องส่วนตัวให้กูอยู่ กูก็เข้าไป ดูห้องเตียงใหญ่แอร์เย็น กูแบบว่า โอ้โห แม่งสุดยอดตื่นตาตื่นใจเดินกลับออกมา เฮ้ยทำไมมึงแก้ผ้า เสื้อผ้ามึงไปไหนวะ กูแบบไอ้เหี้ยไปไม่ถูกเลย มันแบบเอ้ยไอ้เหี้ยทางออกอยู่ไหนวะ คือเฮ้ยตะขาบแม่งตัวเท่านี้เลย กูแบบเอ้ยเอาไงดีวะ แล้วคือ แต่ว่าน้องแม่งทำตัวปกติมาก คือแบบว่า พี่ครับพี่ก็ปัดฝุ่นจากบนลงล่างได้เลยนะฮะ ผมมีที่ปัดฝุ่นขนนกกระจอกเทศ คือแม่งเดินอย่างนี้เลย แต่แบบไม่มีท่าทีคุกคาม กูก็แบบเอ้ยไอ้เหี้ยพลาดอะไรในอีเมลไปปะวะ โอ้ยไม่ได้อ่านปอลอท้ายอีเมล มันบอกว่ามันอยู่ลัทธิชีเปลือย อยู่บ้านมันจะแก้ผ้า เอาไงดีวะ กูก็ไอ้เหี้ยมาถึงนี่แล้วว่าบ้านแม่งฟรีบ้านดีด้วย กูแบบไม่ได้ กูต้องฮึบ <coughs> บ้านฟรีเพื่อออสการ์ กูต้องอยู่ได้หันมา ตะขาบน้องชีเปลือยก็ราไปทั่ว ลิ้นชักโต๊ะ ชั้นวางของ สิงล้างจานโว้ กูแบบโอ๊ยเอามาไหม ความฝันบ้านฟรีออสการ์ น้องชีเปลือยก็นั่งอยู่ที่โซฟาเบาะหนังเทียมชวนกูคุยเรื่องการเมือง กูก็จินตนาการ moment ที่กูต้องเช็ดคราบเหงื่อจากไข่น้องชีเปลือยบนเบาะหนังเทียม ออสการ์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 แล้วน้องชีเปลือยก็พูดขึ้นมาว่าแต่ก็ดีนะฮะ ที่บ้านเรามีทรัมป์เป็นประธานาธิบดี แต่ไม่ต้องห่วงนะกลับไปรอบนี้เป็นไบเดนแล้วไปครั้งแรกนี่เป็นโอบามาอยู่ๆไปเป็นทรัมป์ ตอนนี้เป็นไบเดนแล้ว เบื่อประชาธิปไตย อ่ะ เพื่อออสการ์กูหาบ้านใหม่ 30,000 ไม่เอาแพง 35,000 แพงมาก 3,000 เฮ้ย คืออะไรวะ 3,000 บาทนี่ราคาเท่าอยู่แฟลตบางบัวเลยนะ กูแบบกูไม่เชื่อใจแล้วกูอ่านละเอียดเลย ตัวใหญ่มาก ไม่ขอเย็ด ขอแค่เลียหีวันเว้นวัน เอ๊ะอีเฮียจะขอเลียหีกูเลี้ยงจะเอาเงินกูอีก เอาไปซื้อริสเตอริน แล้วมันก็โอ้อวดสรรพคุณมันบอกว่ามันน่ะเลียดี วันเว้นวัน ครั้งละ10 นาทีเสร็จ มึงรู้จักเลสเบี้ยนไทยน้อยไปซะแล้ว กู power เลสเบี้ยน มึงเลียไปเหอะ10 นาที กูไม่เสร็จ กูกำลังจะส่งอีเมลไปต่อรองกับแม่งพอดีแฟนโทรมา เหมือนมียานอย่างรู้ Baby baby ทำอะไรอยู่อะจู่ๆเขาก็รู้สึกไม่ดี ก็กำลังเฮ้ยอะไรนะ baby ไม่ให้ใครเลียไม่ได้เขาเลียได้คนเดียว baby จำอย่างนี้สิแล้ว baby จำอย่างนี้ เอาใหม่ เพื่อออสการ์ กูหาบ้านใหม่ เฮ้ยเจอว่ะ บ้าน artist 19,000 บาทต่อเดือนรวมค่าน้ำค่าไฟอ่ะ ราคานี้อยู่เมืองไทยเหมือนอยู่หอเดือนละ 5,000 กูแบบอ่ะกูไหว กูไม่เอาแล้วของฟรีไอ้เหี้ย อเมริกันเมืองซีวิไลมีแต่เพี้ยนๆมึงเดี๋ยวเลียหีเดี๋ยวชีเปลือยกูไม่เอาแล้ว กูไปบ้านธรรมดานี่แหละ กูก็ไปเลยบ้าน artist แล้วคือที่บ้านเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่านักแสดงนักดนตรีศิลปินยาจกแม่งก็จะมารวมตัวกันเว้ยแล้วก็แบบว่านอนเตียง2ชั้นห้องนึงอัดเข้าไปหลายๆคน ทุกคนแม่ง cool มากเลยนะ คือแบบว่าแต่งเพลง มีแบบว่าเป็นตัวประกอบภาพยนตร์ฮอลลีวูดเมื่อวานเจอจอร์จคลูนีเอ้ย คนนี้เป็น extra Star Wars กูแบบเฮ้ยมันต้องอย่างนี้ อยู่ LA มันต้องมาอยู่บ้านอย่างนี้ มันจะมาอยู่บ้านเลียหีไม่ได้ กูก็แบบนี่แหละมึง ความฝันของกูแม่งเกือบจะแบบสมบูรณ์แล้ว แม่งมีน้ำยอกอกกูอยู่อย่างหนึ่ง อี manager บ้าน อี manager บ้านเนี่ย จะเป็นชะนี OCD ใส่ที่คลุมผม ใส่เน็ตคลุมผมเดินฉุยฉายอยู่ในบ้าน คอยออกคำสั่งตักเตือนทุกคนอะทอดไก่เสร็จแล้วอย่าลืมเช็ดผนังด้วยนะอ่ะอ่ะดูหนังเสร็จแล้วอย่าลืมวางหมอนกลับไว้ที่เดิมด้วยนะอ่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 ะน้ำยาล้างจานอยู่ทางซ้าย สบู่ล้างมืออยู่ทางขวา อย่าวางสลับกัน และอีนี่คือแบบว่าอยู่บ้านทุกวัน ตลอดเวลา ทุกคนแม่งเกลียดมันมาก คืออุ๊ยแต่อีนี่มหัศจรรย์นะ มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง มันเห็นขนเส้นเดียวมันรู้เลยนะของใคร ห้องน้ำว่างปุ๊บแม่งเข้าไปแล้ว เข้าไปเช็ค เห็นผมตกอยู่เส้นหนึ่งบริตนี่ บริตนี่ นี่ผมบริตนี่ บริตนี่ อย่าลืมเก็บ อย่าลืมเก็บ โอ้โอ้ my hair โอ้ I'm すみません I'm so sorry I'm so sorry ที่นี่อยู่บ้านชื่อโยโกะมาอเมริกาชื่อบริตนี่ แล้วคือทุกคนต้องยอมมัน แล้วมันเหมือนแม่งเป็นโรคจิต วันๆจะคอยส่ง message มาหากูไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเพื่อบอกว่าผมกูอยู่ที่ไหน แตงโม ผมเธออยู่ทุกที่เลยนะ นี่รูปผมเธอบนพื้น นี่รูปผมเธอในลิ้นชัก วันหนึ่งกูทอดไก่อยู่แม่งส่ง message มา แตงโม นี่คือรูปผมเธอในปรินเตอร์ กูกลับมาจากร้านวันนั้น กูใส่เน็ตคุมผมมาเลย มึงเอาสิ กูเอาบ้าง กูเอามาสองอัน เอามาเผื่ออีบิทนี่ด้วย โอ้โอ้ for my hair ありがとうございますผงกกูสองที เอาสิอี manager เฮ้อแต่ตั้งแต่วันนั้นแหละมึงก็ตามจองเวรกูหนักกว่าใครเลย คืออีบ้านนี้เนี่ยคนเยอะกฎก็เยอะ มันก็จะมีกฎว่าห้ามเพื่อนมาค้างบ้านนะ แฟนก็ค้างไม่ได้นะอะไรเงี้ย แล้วแฟนฉันก็ตอนนั้นอยู่คนละเมือง ก็แบบว่าฉันก็ขับรถไม่เป็นอะไรเงี้ยเขาก็ขับรถมาหาฉัน3 ชั่วโมงกลับบ้าน3 ชั่วโมง งอแง Baby แล้วเราจะได้นอนกอดกันไหมเขากลับรถกลับไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเอาไงดีวะ เก็บตังค์แทบตายจะมาจ่ายค่าโรงแรม อ่ะ นอนในรถแม่งเลย กูว่ากลับมาจากที่ทำงาน นิ้วล็อกมือชาเหี้ย ทายาหมองป้าเป้าเอาไปมึงไปนอนในรถ แต่เฮ้ยมึงคือตอนนั้นเนี่ย หลายคนเล่าให้เพื่อนฟังแม่งไม่ get ไอ้เพื่อนผู้ชายนี่ไม่ get เลยคือแบบเฮ้ยมือชาแล้วไงวะ มึงจินตนาการ มึงไปทำงาน มึงกลับมาถึงบ้าน ควยมึงชา มึงจะรู้สึกยังไง มึงไปทำงานกลับมาบ้านเมียแก้ผ้านอนรอมึงควยล็อกควยชา มันจะเป็นเรื่องใหญ่ไหมคือเนี่ย นี่มันคืออวัยวะเพศของพวกกู คือกูมีของกูเท่านี้มึงเข้าใจไหมแล้วคือกูก็เครียดมากกูแบบชีวิตแต่งงานก็จะพังพินาศเพราะว่ากูทอดไก่ทำปอเปี๊ยะคือแบบไอ้เหี้ยกูเครียดเลยอะ แต่แบบอ่ะ จบไปกูก็ไปนอนในรถกูอะ มือเหม็นยาหมองไปหมดเลยเหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้อ่ะนอนจับมือไป สักพัก ขอโทษครับขอโทษครับ มาทำอะไรกันที่นี่ครับว1เรียกว2เจอผู้หญิงที่เขาแจ้งว่า <coughs> เซิร์งดีดหายกันอยู่ในรถแล้วเปลี่ยน อี manager มันโทรไปแจ้งตำรวจว่าพวกกูเอากันอยู่ในรถ กูนิ้วล็อก มึงกูจะยังไงมึงจะเซิงยังไงกูนิ้วล็อกแล้วกูแบบอีตำรวจนี่มึงมาดมมึงมาดมมือกูมีแต่กินยาหม่องมันเอาไม่ได้มันแสบมึงเข้าใจไหมมึงมานี่มึงไม่เชื่อมึงไปเอากองพิสูจน์หลักฐานมาดมไหเมียกูด้วยเลยไหมอีเหี้ยคือแบบมึงจะเอาก็ไม่ได้เอากูจะนอนก็ไม่ได้นอนกูแบบอีเหี้ยไม่ไหวแล้วอี manager มึงไม่รู้ว่ามึงกำลังเล่นอยู่กับใครกูแบบ กูแต่งงานย้ายเมียเข้ามาอยู่ในบ้านอาร์ตี้ด้วยกันเลยเอาสิมึง2 ต่อ 1
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ